ผสมของข้าวเกรียบปากหม้อนะคะ ก็จะมีแป้งข้าวเจ้า แป้งมัน แป้งเท้ายายม่อมนะคะ ก็ผสมลง ผสมลงในชามหรือว่ากระมังอะไรก็ได้เลยนะคะ แล้วก็น้ำนะคะ ประมาณหนึ่งถ้วยตวงหรือสองร้อยสี่สิบกรัม แล้วก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ คนไปเรื่อยๆให้ละลายเข้ากันนะคะ ในขณะที่คนให้เข้ากันนะคะ เราก็มาตั้ง ตั้งหม้อ ตั้งน้ำนะคะ เตรียมไว้มันจะได้เดือดพอดีกัน ก็คนให้ละลาย เมื่อคนละลายกันดีแล้วนะคะ คนกันเข้านี้แล้วก็ทำการกรองด้วยกระชอนตาถี่หนึ่งรอบ จะเห็นเป็นเม็ดๆนั่นอยู่ก็คือแป้งเท้ายายม่อมนะคะ ก็ขยี้ขยี้ลงไป น้ำเดือดแล้วนะคะ น้ำเดือดเห็นจะเห็นควันพุ่งออกมาแล้วนะคะ ก็จะทำการโรยเลยค่ะ ก็คนแป้งนะคะ ไม่ให้นอนก้นค่ะ ให้ละลายแล้วก็คลึงไปนะคะ ปิดฝาค่ะ รู้สึกหม้อจะเอียงไม่เท่ากันเนาะ ปิดฝา ประมาณสักสามสิบวินาทีนะคะ ให้แป้งมันสุกพองตัวขึ้นมาเห็นไหม พองตัวอย่างเงี้ยค่ะ อย่างนี้คือสุกแล้วเห็นไหม ปุ๊บ เราก็เปิดเลย แล้วก็เอาไส้ไว้ตรงกลางค่ะแล้วก็ไถ ไถไปปุ๊บ คุมมา ก็ไถอีกข้างหนึ่ง คุมมา คุมไม่ได้นะคะ แล้วก็ใช้อีกอันหนึ่ง อันนี้เสร็จแล้วหนึ่งอันนะคะ อันถัดก่อนถัดไปก็คือคลีนให้สะอาดนิดนึง ไม้พายต้องแช่น้ำไว้ตลอดนะคะอันต่อไปก็คือก็ต้องคนไม่ให้แป้งละลาย จะพยายามไม่ แล้วก็ ปิดฝา สามสิบวินาทีหรือดูให้มัน พองออกมาค่ะ เดือดพองออกมา เห็นไหมมันจะเริ่มพองออกมาแล้ว ปุ๊บเสร็จแล้วสุกค่ะเปิดค่ะ แล้วก็เอาใช้มือนะ ใส่ ไม้พาย ปุ๊บไถมันเป็นเลี้ยวๆแล้วครอบมาหนึ่ง สอง ใครจะเก็บหางก็ได้นะคะไม่เก็บหางก็ได้ ได้มาอันที่สองแล้ว ทำต่อไปก็จะชำนาญขึ้นมาเองนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดแป๊บหนึ่ง ไถให้มันมาลงในในรูก็ได้ค่ะ ปิดฝา ได้ช้อนมาแล้ว อันนี้อันที่สามแล้วนะคะ สุกแล้วแป้งพองพองแล้วก็เปิดออกมา อันนี้หล่นไปแล้วเอาใหม่ ใส่ตรงกลางเลยค่ะ เสร็จแล้วปุ๊บก็ ทำการ ปุ๊บเริ่มชำนาญละอันที่สาม ค่ะต่อไปเลยค่ะ สามสิบหรือว่าวินาทีหรือว่าดูจนแป้งสุกนะคะ นี่ สุกแล้ว โอเค เปิดได้ใส่ลงไปเลย ระวังนะคะร้อนเมื่อกี้นี้โดน อุ้ยร้อนเดี๋ยวจะเอารูไปฝั่งนู้นละ อันที่สามอันที่สี่แล้วขอย้ายรูไปฝั่งนู้นนะคะ เห็นไหมหม้อมันจะ บุบบุบไม่เท่ากัน ก็ พยายามแล้วกันนะคะ ปุ๊บ ก็ทำความสะอาดขูดด้วยนะคะ ขูดออกมา ขูดลงไปในรูเลย ถ้าสมมติว่า ขึงผ้าตึงนะคะ แล้วก็ผสมแป้งพอดีเนี่ย มันก็จะออกมาสวยเลยค่ะ เป็นริ้วสวยเลย เรามาลองดูอีกอันนะคะ สุกแล้ว ปุ๊บ เอาไส้ใส่ลงไป อย่าลืมจุ่มน้ำด้วยนะคะ ตลบสองทีก็พอค่ะ เริ่มชำนาญแล้ว โอเค ต่อไปเลยค่ะ เหมือนเดิมรอประมาณสามสิบวินาทีค่ะ เปิดมาแล้วได้แล้ว แล้วก็ ใส่ไส้ลงไป หนึ่ง สอง เสร็จแล้วค่ะ โอเค น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็เลยมาใส่แป้งเลยค่ะ ปุ๊บ ปิดฝา ประมาณ สามสิบ วินาทีนะคะ รอให้แป้งสุก เดี๋ยวแป้งสุกเนี่ยมันจะพองตัวขึ้นมา เห็นไหมคะ พองตัวออกมาละ จะให้เห็นชัดๆเนี่ย พองออกมา ปุ๊บ เสร็จแล้วเราก็ เปิดฝา เอาไส้ใส่ นะคะ แล้วก็ไม้พายบางๆ จุ่มน้ำ บางทีก็ต้องใช้สองอันเหมือนกันนะ ลองดูอีกอันนะคะ ปิดฝา อันนี้คือ ที่เราทำได้นะคะ